สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จ๋า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nangfaphasaeb นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่กาหลงรีสอร์ทจ้ะเพื่อนๆ จ๋า เลี้ยงวัวเหมือนเดิมจ้ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จะกำลังจะบอกว่าบรรยากาศวันนี้ที่ไร่กาหลงรีสอร์ทของเรานั้นบรรยากาศดีมากๆ อากาศดีเพื่อนๆ จ๋า อากาศเปิ้นเวินเลยเพื่อนๆ จ๋า วันนี้ มื้อนี้เด้อ โอ้ย ลมเย็นแฮงคักอีหลี เพิ่นน้ำเขื่อนแหม น้ำเขื่อนตรงนู้นเด้อ มาเลี้ยงงัวเพื่อนๆ ปล่อยเพิ่นกินหญ้าแหน่ จริง ตามหลักความจริงนะ เฮาบ่มาอันเพิ่นก็ได้ แต่ว่าสงสารเพิ่นนะ ให้มื้อนี้ปล่อยเพิ่นไปกินหญ้า ไปกินหญ้าอยู่น้ำเขื่อนแหม ไปกินหญ้าที่น้ำเขื่อน ฮิมเขื่อนแหม เพราะว่าตรงนั้นก็เป็นเขตแดนแบบว่าดินหลวงสินะเพื่อนๆ จ๋า ก็ปล่อยไปกินหญ้าอยู่หั่นนะ หญ้ามัน เพราะว่าเพื่อนๆ น้ำมันก็จะลดลงแหม น้ำมันลดลง บางทีหญ้ามันก็หลาย แบบหญ้าอ่อนๆ ใหม่ๆ นะจ๊ะ แต่เฮาก็เลยต้องบอกว่าให้เพิ่นจัด ให้เพิ่นกินซะ เพราะว่าสมมุติว่าเฮาเอาไปเพิ่นไปล่ามไว้หั่นก็บ่ได้ เดี๋ยวแม่สิเป็นห่วงอีก ก็สิยากอีก ก็เลยว่าเอาปล่อยกินหญ้าอยู่ฮิมเขื่อน หม่องน้ำมันลดนะจ๊ะ บัดนี้เฮาก็นั่งเฝ้าเพิ่นจักหน่อย บ่เป็นหยังเนาะ นั่งเฝ้าเพิ่นจักหน่อยบ่เป็นหยัง บ่ได้ไปไสเนาะ เลี้ยงงัวเนาะ ผู้สาวเลี้ยงงัวก็ตามสภาพเนาะ <laughs> หนีโควิด สู้ต่อไปนะคะเพื่อนๆ จ๋า โอเคบ่ โอเคบ่ ดีแล้วเพื่อนๆ บรรยากาศบ้านๆ เฮาเนี่ยแบบเย็นสบาย บรรยากาศเย็นสบายมากๆ เลย อย่าคิดอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวก็เช้าแล้วเนาะ ช่องนี้เป็นช่องเลี้ยงวัวกับกินอาหาร กินอาหารประมาณตอนเช้าเพื่อนๆ จ๋า ประมาณตอนเช้ากินข้าวแล้วก็มาเลี้ยงงัวนะจ๊ะ สิลงคลิปประมาณตอนเช้า 6 โมงเช้ากับ 6 โมงแลง 6 โมงแลงบ่เกินทุ่มหนึ่งเพื่อนๆ จ๋าเด้อ ตอนแลงเด้อ เลี้ยงงัวเด้อ ตอนเช้ากับ 6 โมงเช้าบ่เกิน 7 โมงเช้าเด้อเพื่อนๆ จ๋า เวลานี่เวลาปกติที่ลงคลิปนะจ๊ะเพื่อนๆ โอเคไหม ถ้าเช้าไหนได้ลงเช้า บางทีมันทำไม่ทันก็เป็นตอนเย็นก็ไม่ได้ลงนะคะเพื่อนๆ เนาะ โอเคนะ มื้อเช้าก็บ่ได้ลงคลิปอาหาร เพราะว่าบ่ทัน <laughs> เพื่อนๆ บ่ต้องตกใจนะว่าหายไปไส เพราะว่าตอนเช้าบางเทื่อบ่ได้เอาลง เพราะว่ามันบ่ทัน แล้วก็มีเหตุสุดวิสัยเนาะ โอเคไหม โอเค เดี๋ยวเราไปดูวัวกัน ไป เพื่อนๆ จ๋า ปล่อยงัวมากินน้ำ เราปล่อยวัวมากินน้ำข้างนอกนะ เป็นไงบ้าง โอ้ย นางน้อย แฝดผู้พี่ นางน้อย วันนี้ปล่อยงัวมากินหญ้านอกเขตแดนเพื่อนๆ จ้า ปล่อยงัวมากินหญ้าน้ำเขื่อน อันนี้แม่เขา <laughs> นางแดง ปล่อยนางแดงกินหญ้าอยู่นี่ผู้เดียว ตัวเดียว ชอบ น้องแฝด <laughs> กินหญ้า เพื่อนๆ จ้า เพื่อนจ้า เลี้ยงงัวก็บ่ได้เลี้ยงหยังมากมายจ้ะ ก็กินหญ้าตามแบบว่า ตามน้ำเขื่อนจั่งซี้นะจ้ะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เพื่อนๆ จ้า สูตรใครก็สูตรมันเด้อ ตกค่ำมาก็ให้กินฮำ กินรำ กินรำแล้วก็จบละ ง่ายๆ ค่ะ เลี้ยงวัวบ้านๆ แต่ว่าพ่อพันธุ์ เป็นพ่อพันธุ์บรามันพันธุ์ผสมเด้อเพื่อนๆ โอเคนะคะ มันต้นหยังนี่ งัวคือว่าแซ่บ โอ้ อร่อยมากเลยนะ น้องแฝด น้องแฝดแซ่บคัก อุ้ย พุ้นนะ พุ้นนะ อันนี้แฝดผู้น้องเด้อ แฝดผู้น้อง กับแฝดผู้พี่อยู่ตรงนู้น <laughs> เสียงเอื้อม เป็นตุ่ม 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 เป็นแผลเป็น ตั้งแต่ตอนที่มันเป็นโรค แบบว่าแมลงวันมันเป็นพาหนะอะนะ เป็นพาหนะคล้ายๆ อีสุกอีใสเด้อ ตัวเนี้ยที่ว่าเปลี่ยนเสือกคอเพิ่นแหม เสือกฮัดคอแฮงครับ จนว่าเป็นขี้บาดแหม ตะลิโตน อุ้ย จนว่าเหม็นเพื่อนๆ จ้า วันก่อนเนี่ยเอาออกให้เพิ่นละ ยังไม่ได้เอาคลิปลงเลยนะ มันแสบแฮง น้องแฝด น้องแฝด ต้นอีหยังวะ ต้นอันนี้มันบ่ที่ว่าเขาไปใส่ต้มปลา มันแซ่บ ต้มไก่ ต้นอะไรวะ นึกชื่อไม่ออกเด้ เพิ่นกินไปก่อน ต้นอะไรอะ แซ่บคัก นี่น้องแฝด ตัวนี้นางแดงเด้อ มาหันถ่ายละถ่าย มันจอบเบิ่งเพิ่น เพิ่นไปกินหญ้าอยู่ฮิมเขื่อน ต้องสังเกตการณ์เพิ่นนำเด้ เดี๋ยวเพิ่นสิข้ามน้ำไปเด้ เดี๋ยวงัวมันสิลอยน้ำไปเพื่อนๆ จ๋า ไม่ได้นะ เด้ เพิ่นกินหญ้าอยู่หั่นเด้ นั่นไง ข้างตรงข้ามเพิ่นคือสิแบบ เพิ่นเฮ็ดฮั้วหนามบักจับข้ามเรียบร้อยแล้ว เพิ่นบอกว่าเข้าไปบ่ได้ดอก ถึงแม้สิลอยไปก็เข้าไปบ่ได้คือเก่า เพราะว่าเขาล้อมหนามบักจับเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ นู่นตรงนู้น กินหญ้าอยู่หั่น หญ้ามันขึ้นมางามๆ เพิ่นให้เพิ่นกินอยู่หั่นล่ะ ให้เพิ่นกินตรงนั้นแหละ โอเค น้องแฝดพร้อมแซ่บ อุ้ย กินหญ้าเปิ้นๆ เลย กินหญ้าตรงนี้กำลังอร่อยเลย อุ้ย สุดยอดอีหลี บ่หนีไปไสดอก กินอยู่นี่แหละ หญ้าหลาย ปล่อยเพิ่นก่อน เพราะว่าต้องฟ้าวกินนะเพื่อนๆ จ๋า อีกจักหน่อย สมมุติว่ามันแบบว่าน้ำมันลงจักหน่อย เพิ่นก็สิมีคนมาปล่อยควายปล่อยงัวมากินหญ้าอยู่หม่องนี้นะ เราต้องตัดหน้าไว้ก่อนนะเพื่อนๆ นะ <laughs> โอเคจ้า ฉันนั่งเลี้ยงวัวอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ไปไหน นั่งเลี้ยงวัว ค่อยยังชั่วอยู่ตรงนี้เย็นหน่อยเอ้ย ตรงนี้ เพื่อนจ้า ค่ำแล้วจักหน่อยละตอนนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นๆ แล้วเด้อ แต่ว่าก็ยังนั่งเลี้ยงวัวอยู่ อีกสักครู่ค่อยเอานางไปผูกเด้อ ตอนนี้ก็เย็นๆ ละ อีกสักครู่ให้นางกินหญ้าไปก่อน แผนกย่างเลาะ น้องแฝด ให้น้องแฝดกินหญ้าไปก่อนนะ เพื่อนๆ ปะ เราวัวเข้าคอกกัน เดี๋ยวแปลงร่างแป๊บนึงก่อนเด้อ เดี๋ยวแปลงร่างหน่อย แล้วนอนไหน 5 โมงแลงแล้วเพื่อนๆ เอางัวเข้าคอกได้แล้วล่ะ มันค่ำแล้ว มันจะมืดแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปในบ้านอีกประมาณ 20 นาทีเด้อ ปั่นจักรยานนะ ไบซิเคิลเด้อ เป็นผู้สาวไบซิเคิล โอเคปะ ไป ไปกันเลยจ้า โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้นะคะ ภารกิจฟิชโชเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วนี้ก็รำให้วัวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าเอาวัวผูกไว้ด้านนอก เพราะว่าตอนนี้กำลังทำคอกวัวใหม่อยู่จ้า โอเคนะคะ อันนี้หนึ่งคู่ นางแดงกับลูกน้องแฝด แฝดผู้พี่นะคะ อันนี้นางด่างกับนางน้อยนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเค ภารกิจฟิชโชวันนี้ของเราเรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า ถ้าเพื่อนๆนะคะ เข้ามาชมคลิปนี้นะ ถูกใจกดไลค์ให้กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามช่อง Nangfaphasaeb ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆจ๋า โอเค ขอบพระคุณมากๆจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายค่ะ